ขณะนี้เวลา ห้าทุ่มสี่สิบนาทีและที่ผมเปิดไฟสีแดงนี้ <laughs> เล่นเป็นอะไรอ่ะก็ที่ผมเปิดไฟสีแดงนี้ก็เพราะว่า map ที่เราเล่น มันเป็นแนว horror ผมพิมพ์ไปว่า horror map และมันก็ขึ้น escape cheese มัน horror ยังไงวะกูถามจริงเหอะมัน horror ยังไงแล้วกูว่าเพิ่มความน่ากลัวโดยการเปิดไฟสีแดงให้กับในห้องกูเนี่ย มันมันไม่มันมันเพิ่มความน่ากลัวบ้างไหมกูว่าไม่เลยเหี้ยก่อนดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะใครที่ไม่กด sub กดด้วยเปิดเสียงเปิดเสียงเดสก์ท็อปแบบ นี่ กดชีสชีสชีสเฮ้ยเชี่ย ไข่วะนะหัวโล้นๆอ่ะ อืมไหนดูซิแบบนี้มันมีน่ากลัวยังไงมันมีอะไรน่ากลัวก็แค่ เก็บชีสแล้วก็หนีใช่ไหม อะไรอ่ะซื้อชีวิตเพิ่มยี่สิบแปด Robux อุ้ย safe zone อ๋อนี่เราออกจาก safe zone เลยใช่ไหม ที่ผมออกจาก safe zone อย่างนั้นเหรอมัน เสียงใครส่ง Discord มาอะไรอ่ะมันคืออะไรตรงนั้นอ่ะมันคือชีส มันคือชีสสาวกชีสนี่น่าจะชอบนะเพราะแถวนี้มีแต่ชีสเต็มไปหมดเลย เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยหนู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  ไปไหนอ่ะ บอกว่าจะไม่กรีดไง มันมันวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ ไปได้ปะ รูนี้รูนี้กลัวรูนี้รอด อะ มีคนตายต่อหน้า โอเคโอ้เก็บชีสเก้าก้อนอย่างนั้นเหรอ อะไรอะอะไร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  เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะไม่กรีดใช่ไหมเมื่อกี้เป็น เอฟเฟกต์แล้วกันผมเอาใส่เอฟเฟกต์เมื่อกี้ผมไม่ได้กรีดโอเคนะ อยู่ข้างหน้าเราอะอยู่ข้างหน้าเราตอนนี้มันอยู่ข้างหน้าเราตอนนี้ อุ้ยมาใหญ่นี่ดิ เอ้ยผมว่ามาทางนี้ได้ผมว่ามาทางนี้ได้ มันมืดจังเลยอะเอ้ยกูกูแอบก่อน เดินไปทั่วเลยนะมึงอะ เหี้ยไอ้แรททุย ไปยัง เฮ้ยมันคือเราแค่ออกจากห้องมันก็ไล่เราแล้วว่าไปไงอ่ะชื่อมันไล่มาแล้วกูเข้าห้อง มันก็แค่รัฐทุย มุมมองแบบเออมุมมองแบบบุคคลที่หนึ่งเล่นง่ายอยู่ เออเออได้อยู่ได้อยู่เล่นอย่างเงี้ยแหละผมว่ารอด ไปไงอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ต้องไปเปิดเหรอต้องไปเปิดประตูเหรอ ใช่ไหม ไม่รู้ว่ะผมไม่รู้ว่ะ ว่าแต่ผมมาถ่ายยังวะเนี่ยระแวงอ่ะ เคถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ โอ้ยไปไงไปไงดีอ่ะอ่าอ่า <laughs> มันมาอีกแล้ว มันวิ่งมามันวิ่งเฮ้ยเก็บชีสได้อีกก้อนแล้ว ไอ้ไงสองทับเก้าแล้วไอ้น้อง ทางตรงมันยาวเฮ้ยเก็บชีส เก็บชีสเก็บชีสเฮ้ยกุญแจ เก็บกุญแจ green green key กุญแจเขียว นี่คือไปไหนอะ นี่ห้องอะไรอะ จะบอกว่าหนูมันก็ขึ้นมาตรงนี้ได้ด้วยอะ ใช่เหรอ เฮ้ยอันนี้อันนี้ blue key นี่หว่าต้องไปหา blue key ตอนนี้เรามี green key มันมันมีกุญแจไหมอะกุญแจประตูเปิดมันอยู่ตรงไหนอะไรอะเฮ้ยชิบชิบ และ เฮ้ยนี่ไง green key เปิดเลย เอาแล้วไปไหนอะนี่คือผมรอดแล้วเหรอ ผมเก็บได้แค่สี่ชิ้นเนี่ยนะ คือคือรอดแล้วเหรอ เอ้าแล้วกลับไปไม่ได้ด้วย อ๋อต้องมีต้องอ๋อต้องเก็บกุญแจถือไว้กับตัว โอ้อย่าง <laughs> กูได้ยินเสียงตีมาคุณหนีกันเลยอะ โอ้กลัวกูกลัวหนู กูกลัวแล้วจะทุย ใช่เหรอมีตรงนี้เหรอมุมนี้เหรออยากอยู่มุมนี้ ไม่ดีมั้งไม่ดีมั้งไม่ดีมั้งนั่นไงไม่ดีมั้งดักเงี้ย ไปแล้วโว้ยกูไปแล้วมันไล่มันแล้ว green key กูจบเกมนี้ก็ได้ไม่ต้องเก็บครบหรอกกูไปแล้ว อะไรอ่ะเฮ้ย ต้องใส่โค้ดเหรอว้าย ทำไงอ่ะ สองสี่แปดสาม สองสี่แปดสาม เอ้า สามแปดสี่สอง สามแปดสี่สอง อุ้ย ผ่าน ไปที่ไปไหนอะ เพื่อนไม่มาเหรอ เอาเอาเป็นมุมมองอื่นไม่ได้ด้วยนะ เป็นลานบอสเลย เสียงอะไรอะ เอ้ย มือจังอ่ะ ไฟก็มีอ่ะทำไม ขึ้นบันไดวะทุกคน ไปแล้วกูขึ้นบันไดก่อน ไม่รู้ไปพาไปไหนแต่กูขึ้นก่อนอะ พาไปไหนปะ อาจจะไว้หนีนะไอ้บันไดเนี่ย หนีอะไรอ่ะ เฮ้ย หนีอะไร อะไรอ่ะ เออ เฮ้ยเพลงลิขสิทธิ์ปะเนี่ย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 ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสี่สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่ โอ้ยตอนนั้นมี blue key โดดไปไม่ถึงแน่ๆตอนนี้เรามี red key แล้วครับ ไปเก็บไงอะ อุ้ยเรามี red key แล้วไปไหน ไปไหน ตรงนั้นเป็น safe zone นี่เรากลับมาห้องเดิมแล้วใช่ไหม กลัวกลัวจังเลยมันจะโผล่ตรงไหนทางยาวอะ เฮ้ยตรงนี้มี green key เก็บไปแล้วเฮ้ยตรงนี้ปะข้างบนนี่ปะใช่หรือเปล่าใช่ red key หรือเปล่าใช่ตรงนี้หรือเปล่าเอ้าไม่ใช่เหรอ blue key เกิดเบื่อเบื่อมาเปิดตรงนี้แล้ว red key ไปเปิดตรงไหนเออแล้วก็วันศุกร์วันศุกร์นี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์ไม่รู้อะแต่วันเสาร์อาทิตย์อะผมว่ามีไลฟ์แน่ๆหรือไม่เดี๋ยวผมบอกอีกทีแล้วกันเพราะว่าไม่รู้จะมีไม่รู้จะนี่ไง red key ไม่รู้จะมีนัดกินข้าวกับครอบครัวหรือเปล่านะนี่อะไรอะอ๋อต่อต่อทางนั่นไงเออได้แล้วผมไม่รู้ว่าจะมีไม่รู้ว่าวันไหนจะได้ว่าว่าเดี๋ยววันไหนจะไปนัดกินข้าวกับครอบครัวนะนี่เหรอวะไอ้หนูเวรนั่นน่ะไม่ได้ว้าแล้วทำไมมาตรงนี้ทำไมอะอุ้ยมีคนตายอะไรเหรอวะผมมันไล่ผมว่าผมว่ามันไล่ผมว่ามันไล่อะ <laughs> อย่าดักหน้าห้องได้ไหมอ่ะขอร้องอย่าออกไปว่าจะเอตัวเองท่านผู้เจริญผู้มาซึ่งมันด้วยปัญญาอุ้ยอย่าดักหน้าห้องนี่เอาใช่ไหมคงไม่เชื่อมต่อกันนะอ้ามันอยู่ข้างหลังคนนี้อ่ะอ้าไม่เอามันไล่มันแล้วมันไล่มันแล้วอุ้ยแต่ถ้าถุยมันมาแล้วอย่าอย่าตันอย่าตันอย่าตันกูขึ้นแล้วกูขึ้นเลยกูมีคนตายไปต่อไปต่อไม้ตรงไหนอะลืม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 ตรงนี้หรอใช่ป่ะใช่หรอไม่ใช่วะมันจะมีทางไม้ขาดอะจำได้อ๋อนี่ไง green key เข้าไปแล้วมันจะพาว่าเข้าห้องนั้น no oh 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 no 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 oh no no ไม่เอาไม่เอาลิขสิทธิ์เฮ้ยไม่เคยมาแฮะที่นี่ที่ไหนอะไม่เคยมานะนายพาฉันมาที่ไหนโอ๊ยคุณก็รู้ว่าผมอะไม่ถนัดการกระโดด <laughs> ดูเป็นแบบอย่างดูดูดูอ้าอืมไงรอบนี้ผ่านคุณต้องกดไลค์แล้วเอาแบบนี้ถ้าผมผ่านถ้าผมผ่านตอนนี้นะถ้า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 ผมผ่านผมจะจะผมจะลงคลิปนี้ <laughs> พวกกูพนันกับยอดไลค์กูเนี่ยมึงก็ไม่ให้กูผ่าน ชีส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  นี่ไงเจอแล้วต่อสะพานเลยครับ ไปเก็บกุญแจน้ำเงิน ดูเค ไปที่ไหนอ่ะโอ้ต้องไปที่ไหนอะครับฮะ ชีส แจน้ำเงินต้องไปทางไหนอ่ะ จำทางไม่เคยจะได้ มันมามันมาทางไหน รอดแล้วใช่ไหม นี่กุญแจแดง ไม่เอาไม่ดักไงโอ้ยมันมาตรงนู้นนะกูเห็นในเงามืดเลยอะ กูเห็นนะกูเห็นในเงามืดนะไอ้น้องไอ้หนูไอ้แรททุย ไอ้แรททุย ไปไง ต้องไปไขในกูไอ้ห้องที่มันเป็นคอนกรีตอะ ผมจำได้เป็นห้องที่เป็นคอนกรีต ว่ามันไล่เราละมันไล่มันตามมาละตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะเฮ้ยไปได้นะเดินมั่วเนี่ย น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน เดี๋ยวน้ำเงิน นะอ๋อตรงนู้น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 เจอละเจอละเราต้องเข้าไปในห้องตรงนี้รูเล็กๆตรงนี้คือตอนแรกผมเข้าใจว่าเก็บชีสแค่สี่อันแล้วก็เปิดกุญแจเขียวคือรอดแล้วไง มันไม่ใช่ เวลาแค่ยี่สิบเก้าวิตามเส้นสายไป ผ่านแล้วทางตันว้า ชิบหายแล้ว อาทางตันเลยแล้วคุณทำแล้วมัน หายหมดเลย หลังจากที่ผมได้ทำการไปตามหาลากกุญแจมาอีกสักรอบหนึ่งตอนนี้ผมก็มีกุญแจครบแล้วตอนนี้ผมก็อยู่หน้าปุ่มเป็นที่เรียบร้อย และประเด็นมันอยู่ที่ว่าผมจะเดินกลับไปทันหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้ว่าไอ้ปุ่มเนี่ย ไอ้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 สายไฟเนี่ยมันต่อไปตรงไหนอ่ะผมลืม โอเคนะผมลืมเลย ก็เป็นกำลังใจให้ง่ายๆกดไลค์ขอคนละหนึ่งไลค์แค่นั้นเองอ่ะเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่งสามสิบวิสามสิบยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้าสิบแปด สิบเจ็ดกูตายอีกแล้ว ก็ไม่มีอะไรมาก ใน take ที่เท่าไหร่ละ take ที่สามสี่ใช่อันนี้คือ take ที่สี่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ถ่ายเพราะผมตายโอเค สามสิบวิ สามสองหนึ่ง speedrun ไปครับลุย ลงตรงนี้วุบ มาละมันมาละมันหากูละกินคีเฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย ถ้าเกิด warp อ่ะเออถ้าเกิดเราใช้หลักการ warp ทันปะวะ ไม่ได้นับด้วยโอ้กี่วีแล้ววะทันปะวะทันปะวะทันปะวะ ทันไหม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 ขอร้องขอร้องแหละ เออทางทางนี้ปะ ไปทางไหนอะโอ้โหหลงหลงมากกว่าเดิมอีก ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าโอ้มันอยู่ข้างหน้ากูตรงนี้แหละโอเคอยู่ข้างหน้ากูตรงนี้แหละ มันไล่กูมาแล้วมันไล่กูมาแล้วไอ้กุญแจเปิดประตูไม่ทันนะเนี่ยเปิดประตูไม่ทันนะเนี่ยมึงดักอย่างเงี้ย เปิดไปไปแบบแบบมึงกูไปเปิดประตูไม่ทันนะเนี่ย เอ้าปิดแล้วเหรอเฮ้ยเร็วจังอ่ะเฮ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหมขอ take สอง take สี่ take หกทันปะวะกดเลย สามสิบวิลุย เดี๋ยวไอ้เหี้ยน้ำกู ในที่สุด กูก็เปิดประตูได้สักที อ่า เก็บครบเก้าอันแล้วเว้ย เฮ้ย ตาแห้งเลย ตอนนี้เรามี เอ่อเวทมนต์ที่เรียกว่า ชีวิตเสริมอีกหนึ่งชีวิต ไล่คนสักคนหนึ่งอะไม่มาหากูกูจะได้ชนะสักทีแล้วกูจะได้ไปนอนโอเคไหม <coughs> ทางไหนเนี่ยทางนี้ปะ มันจะเป็นประตูแบบ ยังไงวะ อ่ะนี่เหรอ เฮ้ยผ่านแล้วเหรอ กูผ่านแล้วเว้ยเอาดิกูผ่านแล้วเว้ย ไปละ จบแล้ว เชี่ยกู จบเกมนี้แล้ว โอ้ยังมีต่อเหรอ มันบอกว่าจบแล้วไม่ใช่เหรอ มันมีไฟตรงนี้วะ แต่พุ่งมานะ มีใช่ไหม เนี่ย ทุกคนเห็นอะไรตรงนั้นไหม น่ากลัวจังเลย มันดูน่ากลัว ไอ้เลสทุย มันมองหน้าเราด้วยอ่ะ เหี้ย เอา เอา เตะกูออกงี้เลยเหรอเล่นจบอ่ะเอ้า